สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Spender TM สี่แปดหนึ่ง DTV เป็นตัวนี้นะครับ วิธีบันทึกช่องก็ไม่ยากครับอ่ะเรามาเริ่มวิธีบันทึกช่องพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับ กด power ตรงนี้ครับอ้าวกดแช่ไว้นะครับ กด power แช่ไว้ปุ๊บอ่าติดแล้วก็ปล่อยมือนะครับอ่าถ้ามาเจอในกรณีแบบนี้นะครับก็คืออ่าศูนย์หนึ่งก็คือ หนึ่งห้าสามหกสองห้า ก็คืออ่าช่องมันถูกบันทึกไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะกดความถี่ใหม่ให้กด V ทับ M นี่ครับตัวนี้ครับกดไปหนึ่งทีนะครับอ่าปุ๊บอ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็กดความถี่ได้เลยนะครับอ่าผมสมมุติจะกด หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้า นะครับเอากดตัวนี้นะครับหนึ่งกดจากเลขไมล์ได้เลยนะครับหนึ่งหกแปด อ่าสองเจ็ดห้าอ่านะเป็นความถี่นี้นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับวิธีบันทึกก็ไม่ยากนะครับ วิธีบันทึก ให้กดตัวฟังก์ชันตัวนี้หนึ่งทีครับนี่ครับเอาให้ดูนะเนี่ยฟังก์ชันตัวนี้กดหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าความถี่มันจะกระพริบอ่าช่องความถี่มันจะกระพริบนะครับ ช่อง memory นะครับ เราก็เลือกหมุนเอานะครับอ่าสองสามสี่ห้าเนี่ยครับอ่าหมุนไปนะครับอ่าตัวนี้มันบันทึกได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ช่องนะครับอ่าผมสมมุติเอาต่อเลยช่องที่สองเป็นช่องนี้นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กด V ทับ M หนึ่งทีครับนี่ครับ V ทับ M หนึ่งทีปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับ มันจะตืดๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาดูว่า หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้า ตัวนี้มันอยู่ช่องที่สองไหมนะครับ เข้ามาดูช่องที่บันทึกไว้กด V ทับ M นะครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ หนึ่งหกแปดสองเจ็ดห้า นะครับอ่าเห็นไหมครับอ่าอันนี้เป็นช่องที่หนึ่งช่องที่สองเห็นไหมครับอ่าง่ายๆนะครับ วิธีบันทึกช่องนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ